โอ้โห เจอแล้วนะครับ เจอแล้วที่พักสงฆ์ดอยสวรรค์นี่ ลุงพลป้าแตนบ้านกกอก ตลกยาลูกหยีแล้วก็พี่อุ๊บวิริยะนะฮะธงอาถรรพ์มานะครับ นี่คือบริเวณทางเข้าวัดนะฮะจะมี ธงปักไว้นะ นี่อยู่อำเภอหนองบัวแดงนะครับ จังหวัดชัยภูมินะฮะ นี่ครับบรรยากาศเป็นทุ่งนาแล้วก็ภูเขานะนู่นนะฮะ เข้ามาสักนิดนึงนะ เข้ามาด้านในนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่ามีคนมาหรือยังเนาะเข้ามาดูกันนะครับ เส้นทางก็คือมาที่อำเภอหนองบัวแดงเลยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะลงเลยคลิปนี้นะ อำเภอหนองบัวแดงนะครับ แล้วก่อนถึงอำเภอเนี่ยจะมีทางเป็นโค้งๆนะ แล้วก็เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะติดลิงก์พิกัดไว้ให้นะครับ เผื่อใครมาไม่ถูกเนาะ นี่ครับ เข้ามาจะเป็นทางแบบนี้นะ ประมาณ เอ่อหนึ่งกิโลนะ นี่เจอแล้วครับสำนักสงฆ์ ดอยสวรรค์เลี้ยวขวานะ เข้ามาด้านนี้ ที่พักสงฆ์นะ นี่ครับ นี่ป้ายด้านนี้ นี่ป้าย โอ้มันมันมันน่าจะไกลอยู่เนาะเนี่ยเป็นทางแดงๆมาอย่างนี้นะครับ น่าจะไกลพอสมควรอย่างนี้บอกว่าเข้าไปอีกสองกิโลนะ นี่มีธงปักตลอดทางนะ ทางเข้า แล้วตรงบริเวณ ถนนถนนใหญ่เนี่ยจะมี มีป้ายป้ายจัดงานอยู่นะครับ ให้สังเกตดูด้วยนะถ้าใครมานะครับ นี่ <laughs> ทางขึ้นก็ยังไม่ได้ทำเนาะเป็นจะเป็นทาง ไม่ใช่ทางลูกรังด้วยซ้ำไปเป็นทางเหมือนก็เป็นดินธรรมดานะ ทางขึ้นจะเป็นเขาเล็กๆนะ ทางนู้นจะเป็นภูเขาสวยมากนู้นด้านนู้นภูเขาอะไรเอ่ย นะบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่หนองบัวแดง จังหวัดทางเข้าจอดรถลงครัว นี่ครับได้ยินเสียงเพลงด้วยในงานนะ ยินดีต้อนรับคณะกฐินสามัคคีนะครับ จากกรุงเทพนะฮะวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ตุลานะครับ ทางขึ้นทางสงฆ์มาด้านนี้นะครับ